คุยก่อน โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆท่านเลยนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผี นะครับพี่ๆก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยกลับมา location ที่เราเนี่ย เกือบจะมีอะไรกับเจ้าหญิงนะครับ ซึ่งเมื่อวานนะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูให้กระจ่างแล้วว่ามันคืออะไรกันแน่พี่พี่ FC และหลายท่านก็ คอมเมนต์มาเยอะนะแล้วก็สงสัยนะ พี่ๆก็เดี๋ยว EP นี้เนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางเข้าไปดูกันนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับพี่ FC ว่าเป็นองค์หญิงหรือเปล่านะครับก็โอเคครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ FC ครับก็โอเคนะเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางขึ้นไปเลยดีกว่านะครับพี่ๆซึ่งตอนนี้ผมมาเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเช้ามากๆนะไม่รู้ว่าจะเจอเขาหรือเปล่านะครับพี่ๆโอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปกันเลยดีกว่าครับ ไปกันครับพี่ FC ตอนนี้ผมก็เดินทางมา ได้สักพักแล้วนะ ไม่รู้นะว่าเราเดินทางขึ้นมาเนี่ย เราจะเจอเขาหรือเปล่า นะครับพี่ๆ เฮ้ย ดูหินอันนี้ดิ เป็นแบบร่องคนนั่งอะ FC เจอปะ ใครร่องคนนั่งอะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า นะครับ ดูดิ พี่ๆ โคตรแปลกเลยนะ FC ดูดิตรงนี้ก็เหมือนที่คนนอนเลย เจอปะ เนี่ย หินแปลกมากเหมือนคนพิงหลังแล้วก็นั่งสมาธิอะไรประมาณเนี้ย พี่ๆตรงนี้ก็เหมือนคนนอนแบบ นอนพักอะร้องคนนอนอะ เจอปะ แปลกจัด เฮ้ยไป พี่ระหว่างเดินทางเนี่ยผมเจอใครไม่รู้ ตรงจุดเนี้ย ใครวะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ พี่ เดินตามดีไหม ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย หายไปไหนแล้ว ไอ้นู้นไง ป้า เขามองมาที่ผม ป้าเป็นใคร เขาจะไปไหนวะ เจอเขาปะ นะเฮ้ย หายเข้าไปแล้ว หรือว่าตรงนั้นจะเป็นประตูทางเข้า ที่ไหนสักที่เปล่า ลองเข้าไปดูกันนะ หายไปเลยพี่ เฮ้ย เขาเดินออกมาเฉย เฮ้ย อะไรวะ อยู่ๆออกมาจากไหนไม่รู้ ป้าออกมา น่าจะเป็นประตูทางเข้า ออกมาป้า นะ ป้าออกมาเลย ผมรู้นะ น่ะเขาออกมาแล้ว น่ะ ผมเจอนะ เมื่อกี้ผมไม่เจอไม่รู้เขาไปทางไหน อยู่ๆเขาเกือบจะวิ่งออกมาหาผมแล้วอะ น่ะ พี่คิดว่าคืออะไร นี่ ผมเริ่มจะแปลกใจว่ะ เจอปะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ พี่ดู นะ อะไรของเขาวะ เหมือนเขาจะ ตอนนั้นเหมือนเขาจะเรียกผมอ่ะ เจอปะ ลองไปดูนะ พี่ FC เราลองไปดูกันไหม อะไรครับ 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 ว่า ใจเย็น เราค่อยคุยกัน โอ้ย อ้า ไป ปล่อยผม ไป ดูดิ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด เรื่องเมื่อวานหรือเปล่า น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ ลองไปคุยกับเขาดีๆก่อนดูไหม ไม่รู้ว่าใช้เรื่องเมื่อวานหรือเปล่า ป้าใจเย็นก่อน เรื่องเมื่อวานเหรอ เรื่องเมื่อวานเนี่ยคือองค์หญิงเนี่ยลองใจผมหรือเปล่าพี่ อ๋อพี่ FC ผมเข้าใจแล้ว คือเขาเข้าใจผิดนะ เมื่อวานเนี่ยเขานึกว่าเราเนี่ยจะไปข่มขืนองค์หญิงหรือเปล่า เขาเข้าใจแล้วนะครับคือเขาต้องแบบ คือเขาน่าจะแบบ เข้าใจผิดคือตอนนี้เราต้องไปล้างบาปอีกนะ เขาพูดเมื่อกี้ <coughs> คือคล้ายๆล้างบาปเหมือนคนคิดอะพี่ FC เข้าใจไหม เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคือองค์หญิงเนี่ยลองใจเราหนักไปนะทำให้แบบวุ่นวายนะ พี่ โอเคนะ เราจะเดินทางเข้าไปล้างบาปกับเขาดีๆนะ พี่ FC ครับ เขาจะทำพิธีให้ผมนะ เสร็จยังครับ หนาวมากพี่ เสร็จยังครับท่าน เสร็จยังครับ ล้างบาตรเสร็จแล้วนะ อันนี้เรื่องอะไรอีกไหมครับ ครับ โอเคครับท่าน ครับ คือเขาก็เป็นห่วงเรานะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเป็นอันตรายในภายภาคหน้านะครับพี่ แล้วก็เขาก็ถามถึงองค์พระราชาด้วย นะครับ เขาก็เหมือนจะแบบ แรกๆก็น่าจะเข้าใจผิดแหละผมว่า ตอนนี้เขาก็เริ่มจะเข้าใจเราแล้วนะ เราไม่มีเจตนาที่จะมาร้าย นะครับพี่ๆเมื่อกี้ก็เกือบโดนเขาทำร้ายแล้วนะ VFC เดี๋ยวเราไปกราบลาท่านก่อนนะ เพราะว่าน่าจะไปหาองค์จริงไม่ไหวแล้วตัวผมเนี่ยเปียกซกแล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างที่จะหนาว นะครับ แล้วก็ผมก็ยังไม่อยากไปหาด้วยตอนนี้เรื่องดูดิ เมื่อกี้ก็เกือบการเข้าใจผิดแล้วอ่ะ แค่ตรงเนี้ย พี่ๆ ขออนุญาตไปกราบลาท่านก่อนนะ เดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับ มีอะไรให้ผมช่วยอีกหรือเปล่า อ๋อ ครับ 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 ครับท่าน ได้ครับ ครับ ครับ พี่ คือตอนนี้ เขาจะไปเอาว่านให้ผมเนี่ยไปแช่นะ ไม่รู้เป็นว่านอะไรนะครับเป็นบุญมากๆเขากำลังเดินทางเข้าไปเอาข้างในนะ เป็นว่านอะไรไม่รู้แล้วเขาถามว่าที่บ้านเนี่ย มีคน แบบ ยังไม่มีคู่ชีวิตหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย คือเขาจะชวนไป อยู่เมืองลับแลเลยนะครับ เป็นเวลา3 เดือน นะครับพี่ๆซึ่งผมขอกลับไปคิดทบทวนก่อนว่าผมเนี่ยจะลองไปใช้ชีวิตในนั้นดีหรือเปล่า นะครับพี่ FC วันนี้ก็รอเขาออกมานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเข้าไปเอาอะไร หายไปนานแท้ ลองไปดูไปนั่งรอตรงนู้นเลยดีไหมพี่ ไม่ออกมาละ ออกมาแล้วเหรอครับ นั่นนะ เขาออกมาแล้วพี่ เมื่อกี้ผมเจออยู่ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเอาเลยจะได้กลับกันนะครับ ท่าน ไม่รู้ว่าคือว่านอะไรนะครับที่เขาให้ผมเนี่ยเป็นคล้ายๆสมุนไพรนะครับ นี่นะครับพี่ อันนี้ผมกลับได้แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะ พี่ๆ ผมอยากจะสอบถามว่า ขออนุญาตเด็ดอันนี้นะครับ พี่ๆ อยากจะสอบถามว่าอันนี้มันคืออะไรครับ คล้ายๆที่ เขาขายกันเลยนะ มันอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่า ตอนนี้เราก็ได้ว่านมาแล้วนะครับ แต่ยางมันเยอะมากๆนะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าใช่ โอ้โห ยางโคตรเยอะ โอเคนะพี่ๆ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยดีกว่าครับ ได้ของละ ก็พี่ๆ FC ครับ ผมก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับพี่ๆ คือเราก็ได้ล้างบาปตามพิธีกรรมของเขาเนี่ย เสร็จแล้วนะครับพี่ๆ FC คือตอนนี้เนี่ยผมก็หนาวมากๆเลย นะครับ หนาวมากตอนเนี้ย คือตัวสั่นหมดเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเพิ่งจะ 7 โมง 8 โมงเอง นะ โดน จับกดน้ำเกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้เขาน่าจะเข้าใจผิดหรือเปล่า ผมก็เลยอธิบายให้เขา เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดคือเมื่อวานเนี่ยองค์หญิงลองใจผม นะครับ หนาว ก็โอเคนะครับพี่ๆ ยังไงผมขออนุญาต เดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่า ตอนนี้หนาวมากๆ แดดเพิ่งจะเริ่มออกเองอ่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆ ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ผมขออนุญาตรีบเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกๆท่านครับ